สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มานำเสนออีกแล้วนะครับ ตั๊กแตนง้าว ตั๊กแตนหลาว ตั๊กแตนเจ้ยนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้เราก็ได้สังเกตแล้วนะครับว่าตั๊กแตนง้าวของเรานะครับ ค่อนข้างที่จะโตเร็วพอสมควรนะครับ เหมือนกับปาตังก้าไทยทั่วไปนะครับผม เพียงแค่เราแค่ไม่ชินกับการเติบโตของเขานะครับ เพราะว่าเขาเป็นตัวที่เล็กมากนะครับผมก็เลยตัวเล็กๆก็จะไม่ค่อยโตสักเท่าไหร่นะครับ ตากล้องของเราก็ถ่ายก็จะมัวๆนิดนึงนะครับ <laughs> ก็ทนๆหน่อยนะครับผม ตอนนี้น้องก็ อันนี้เก็บมาจากป่านะครับ ตัวนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ซึ่งตอนที่เก็บมานะครับ ตัวเล็กมากนะครับ ตัวเล็ก ตัวน้อยๆครับผม ก็คือทุกตัวเนี่ยมาโตที่กรงหมดเลยนะครับ แล้วก็ได้สังเกต อันนี้ตัวอะไร แมงมันหรือเปล่า แล้วก็ได้สังเกตนะครับผม ที่เขาโตนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเหมือนปาตังก้าเราทั่วไปนะครับ หรือโมไทยของเราก็ได้นะครับผมค่อนข้างไม่แตกต่างกันนะครับ เพียงแค่เราแค่ไม่คุ้นชินกับตัวลำตัวของเขานะครับ เขาตัวเล็กๆขึ้นมานะครับผมค่อนข้างโตไวนะครับ คือสามารถเลี้ยงได้นะครับ คืออร่อยนะครับ ปิ้งกินนี่หอมเลยนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เลี้ยงอยู่นะครับ ก็มันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ยังอีกนานนะครับ กว่าจะได้สู่ออกตลาดนะครับ น่าจะอีก 2-3 เดือนนะครับ ขอเวลาอีก 2-3 เดือนนะครับ ในการผลิตนะครับ ผมก็จะได้เพียงพอต่อพี่น้องนะครับที่ชื่นชมนะครับตั๊กแตนพันธุ์นี้หรือชอบนะครับ พันธุ์นี้นะครับ ผมก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับ ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ที่คุณเบียร์ชาแนลนะครับ ที่ช่อง YouTube นะครับ